อ่าสวัสดีครับ พี่ๆนานาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมีมีดที่จะเป็นตัวอย่างนะครับมาให้ดู สำหรับคนที่สนใจแล้วก็อยากจะสั่งจองนะครับ นะ ส่วน เรื่องคิวว่าจะเป็นคิวไหนนั้นเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ ใต้วิดีโอนะครับ แล้วก็เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะครับ นะครับ ใต้วิดีโอนี้นะนะครับ งานทั้งหมดนี้จะเป็นเหล็กผานไถนะครับ เป็นเหล็กผานไถทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนตัวด้ามก็จะมีด้ามไม้ประดู่กับไม้พยุงนะครับ ที่เห็นดำๆมันจะเป็นพยุงนะครับ ที่เห็นส้มๆเหลืองๆนั่นจะเป็นไม้ประดู่นะครับ แล้วแต่ว่า ไม้ชุดนั้นจะมาสีแบบไหนนะครับ ส่วนตัวเหล็กผานไถเนี่ย ก็จะขึ้นสนิมได้นะครับ ไวพอสมควรนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าไวมาก แต่ว่าถ้าเราเช็ดหรือทำความสะอาดดีก็ น่าจะรอดจากสนิมได้นานเลยแหละนะครับ ถ้าเป็นสนิมแล้วก็ขัดเอาก็ได้นะครับ ขัดด้วย หินลับมีดหรือไม่ก็กระดาษทรายนะครับ ขัดไปตาม ทางที่มันเป็นรอยปาดนะครับ ถ้าอยากให้มันสวยแบบลายเดิมนะก็ปาดไปตาม ลายเดิมมันก็ได้ แต่แต่จริงๆ ถ้าถ้าไม่ซีเรียสแล้วก็ใช้กันทั่วๆไปฝนทั่วๆไปขัดทั่วๆไปนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ต้อง เลอะแล้วก็มีรอยหินฝนอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องธรรมชาติของการใช้มีดเนาะนะครับ อ่าส่วน พวกเนี้ยการชุบเนี่ยมันอยู่ที่ โดยประมาณนะประมาณ ประมาณกลางๆไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับไม่ไม่น่าจะเกินนั้นนะครับ เพราะว่า อ่าเราต้องควบคุมมันไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมชุบเตาถ่านนะ แต่ว่าผม อาอาศัยการมองสีสีเหล็กนะครับในการชุบนะครับ จะชุบที่สีแดงส้มนะครับ แดงส้มนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ส้มส้มจนเกินไปไม่ได้นะครับ แดงส้ม หรือไม่ก็แดงแดงส้มอยู่ทางนี้นะครับ แดงไปหาส้มนะครับ มันต้องมันต้องกะเอา มันต้องดูมันก็บอกไม่ค่อยถูกนะ ส่วนชุบนี่ก็จะจะชุบด้วยน้ำมันนะครับ ชุบด้วยน้ำมันแล้วก็คืนไฟก็คืนด้วยเตาอบนะครับ อ่าส่วนตัวสามมิลเนี่ยผมจะคืนไฟอยู่ประมาณโดยประมาณนะครับ โดยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นลงขึ้นลงบวกลบประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวสี่มิลเนี่ยผมจะคืนไฟไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ นะครับ ขึ้นลงอยู่ประมาณนี้แหละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ ไม่น่าจะถึงสองร้อยนะครับ ไม่ถึง นะเพราะว่าเตาอบมันตั้งได้นะครับ แต่ว่าการขึ้นลงของมันนี่แล้วแต่นะครับ แต่มันอยู่ในเรทราวๆนั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะตัวนี้ตัวนี้เป็นอ่า รุ่นหกนิ้วนะเดี๋ยวผมจะชี้ดูรุ่นหกนิ้วจะเล็กนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นี่นะครับเป็นรุ่นหกนิ้วนะครับผมเอามาเอามาดูเป็นตัวอย่างนะว่า ด้ามพยุงผิวขาวด้ามพยุงผิวดำนะครับด้ามประดู่ผิวขาวด้ามประดู่ผิวดำนะผมให้ดูประมาณนี้ อ่ะตัวนี้ ด้ามประดู่ผิวขาวเนี่ยมันก็คือเต็มสูตรของงานผมนะสำหรับรุ่นหกนิ้วนะก็คือราคามันอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับราคานี้รวมส่งเก็บเงินปลายทางเรียบร้อยนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับส่วนจะใช้สันสามมิลหรือสี่มิลเดี๋ยว พี่ๆค่อยแจ้งผมนะว่าเออ จะเอาไปใช้งานทั่วไปเนี่ยผมจะเลือกสี่มิลให้นะอย่างเงี้ยตัวนี้สี่มิล ถ้าสามมิลก็จะบางกว่านี้นะครับบางแบบ ครับ แล้วก็จะปาดบาง ส่วนคม คมผมก็จะตั้งให้แข็งกว่านะครับ แข็งกว่าคืออะไรแบบ การทำ V ของมันอะ V ที่ปลายคมอะมันจะ อย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สองนิ้วนะให้ดูตรง V นี้นะครับช่วงคมมันจะกว้างกว่าส่วนตัวสามมิลเราจะแคบกว่า นะครับประมาณนี้โดยประมาณนะ เพื่อให้ ตัวแคบเนี่ยตัวเงี้ยมันก็จะแล่ดีกว่า ส่วนตัวเงี้ยมันก็จะแข็งกว่าเหมือนกับว่าการสับกระดูกไก่ซี่โครงหมูอะไรมันจะได้ดีกว่านะครับ <coughs> มันจะไม่ไม่ค่อยแตก ถ้าเรากลัวมันแตกมากเราก็ต้องตั้งให้มันกว้างขึ้นอย่างนี้อยากอยากอย่างนี้เราก็ไปอย่างนี้เลย คือมันจะไม่แตกแต่การปาดเฉือนจะต้อง drop ลงนะหรือว่าลดน้อยลง นะครับการปาดเฉือนมันจะไม่สู้ตัวที่แคบนะครับแต่ตัวที่กว้างมันจะแข็งแรงนะครับ การเข้าด้ามก็ประมาณนี้ นะครับถ้าไม่ชิดเลยก็ห่างนิดๆอะไรอย่างนี้นะถ้าห่างก็มันไม่ไม่มีขั้นนะต่อเสมอนะครับดูเลย รอยต่อเนียนเสมอนะครับ ช่วงโค้งของมีดผมก็ปาดให้ดีนะครับไม่ได้ ไม่ได้ละเลยเลยนะครับปาดให้อย่างดีนะครับ ท้ายก็เป็นหยดน้ำแล้วอันนี้เป็นด้ามไม้พยุงนะครับ ยิ่งใช้มันก็ยิ่งดำไปเรื่อยๆนะมันอาจจะลายหายไปเรื่อยๆเวลาเราใช้ไปนะครับดำๆเวลาใช้ไป เทียนที่ผมเคลือบเนี่ยมันก็จะหายไปนะ อพอมันหายไปปุ๊บสีมันก็จะซีดลงเป็นเป็นเนื้อไม้แท้ๆโดยที่ไม่มีอะไรเคลือบเนี่ย มันก็จะ มันจะดูจืดๆกว่านี้นะอันนี้ผมต้องบอกก่อนเดี๋ยวจะไม่เข้าใจคิดว่ามันจะเงาอย่างนี้ตลอดถ้ามันจะเงาอย่างนี้ตลอดเราต้องเอาไปเคลือบแลกเกอร์นะครับ หรือไม่ก็ถ้าเคลือบแลกเกอร์มันจะเงากว่านี้อีกนะมันจะมีชั้น ชั้นผิวแลกเกอร์บางๆเคลือบอยู่มันจะใสไปเลยนะแต่ว่าการจับมันจะลื่นสักหน่อย ก็ไม่ได้ลื่นมากหรอกแล้วแต่คนจะรับได้ไม่รับได้นะอะไรประมาณนี้ ส่วนอย่างที่สองก็คือการขัด การขัดด้วยใบใบปัดนะครับ ผมแนะนำนะมันจะเป็นใบใบปัดที่ขัดสแตนเลสครับ เราไปหาดูได้เลยในช่อง YouTube อะไรเขาก็มีสอนกันเยอะแยะนะครับ ส่วนมากเขาจะ ใช้งานจริงๆเขาจะไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่ามันจะลื่นเกินไปครับสำหรับมืออาชีพในการใช้งาน สมมติเขาต้องแล่หมูเงี้ยมือเขามัน มือมันปุ๊บ ก็ต้องไปเจอกับด้ามมีดที่ลื่นอะไรอย่างงี้นะ มันจะเป็นปัญหาอ่ะตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่าตัวนี้ อ่าคล้ายๆกันแต่ผิวดำนะครับ ลดลงมาห้าสิบบาท ก็เป็นเจ็ดร้อยนะ ผิวดำตัวนี้เจ็ดร้อยนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดงานเดียวกันนะครับ อ่า มันก็ประมาณนี้ ถ้ามันไม่สนิท ถ้ามันไม่สนิทเลยมันจะห่างอยู่ประมาณนี้นะครับ มันเป็น กาวมันดันอะไรเงี้ยนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ด้ามไม้พยุง แต่ว่าเป็นผิวดำนะครับ สัน ชอบสันสามมิลหรือสี่มิลก็ค่อยแจ้งผม อ่ะทีนี้เราดูรายละเอียดแล้วทีนี้ผมจะชี้ให้ดูเลยนะ นะครับ ผมไม่ได้ยกให้ดูนะ อ่าตัวนี้ รุ่นหกนิ้วเหมือนกันนะครับ อ่าตัวนี้ หกร้อยห้าสิบนะครับ อ่าหกร้อยห้าสิบตัวนี้หกร้อยนะครับ อ่าตัวนี้เป็นราคาเบสิกเริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นจะเป็นตัวนี้หกร้อยนะครับ พอขัดขาวขึ้นมาจะเป็นหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่าตัวนี้เจ็ดร้อยเห็นไหมเจ็ดร้อยสิบนะครับ ต่างราคาขึ้นลงอยู่ที่นี้อยู่ที่ผิวดำหรือผิวขาว ผิวขาวจะแพงกว่าห้าสิบบาท ด้ามไม้พยุงจะแพงกว่าหนึ่งร้อยนะครับ อ่า ตัวนี้คือราคาที่ผมแจ้งคือรวมส่งปลายทางเลยนะครับ อ่ามาเรามาดูรุ่นเจ็ดนิ้ว ตัวเนี้ยมัน หกร้อยสิบ นะมันแพงกว่าห้าสิบบาทเองนะครับ ตัวนี้ราคาเบสิกเลยนะ ผิวดำด้ามไม้ประดู่นะครับ แล้วแต่ลายนะ แล้วแต่ลายจะได้นะครับ มันไม่ มันไม่ใช่ว่าจะได้อย่างนี้ตลอด ลายอย่างนี้ไม่ค่อยมี ตัวนี้หกร้อยสิบ หกร้อยสิบบาท ตัวนี้เจ็ดร้อยนะครับ พ่อเป็นผิวขาว อ่า ถ้าสมมุติว่ามันใส่ไม้พยุง ถ้าเป็นไม้พยุง อ่า มันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ตัวนี้เป็นสันสามมิลตัวบางตัวแรกนะครับ นี่นอนบางเลยนะครับ บางเฉียบเลยนะครับ คมกริบ ท้ายประมาณนี้ งานก็จะมีรอยเส้นกระดาษทรายนะครับ ไม่ได้เก็บหมดนะ การเข้าด้ามก็เข้าประมาณนี้ คอจะเป็นสแตนเลสนะครับ ในนี้ที่ขึ้นสนิมได้ก็แค่ตัวใบนะครับ ต้องดูแลให้ดีสักหน่อย อ่า ตัวนี้แปดร้อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นด้ามไม้พยุงขัดขาวนะ เดี๋ยวถ้าสงสัยไงก็สอบถามผมได้ เดี๋ยวผมจะแจ้งให้เพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้หกร้อย หกร้อยสิบ หกร้อยห้าสิบนะ เจ็ดร้อยนะครับถ้าตัวนี้เป็นด้ามไม้พยุงตัวนี้ก็จะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวนี้ก็จะเป็นแปดร้อยนะครับ เรามาดูมีดเชฟ ตัวนี้เป็นมีดเชฟนะครับ สันอยู่ประมาณ สองถึงสาม มิลนะครับ สองถึงสาม มิล นะครับถึงสองมิล สองมิลกว่าสามมิล สามมิลกว่าไปหาสี่มิลนะ จากนั้นพอเหล็กตั้งต้นอยู่ที่ สี่ถึงห้า มิลแล้วแต่ว่าเหล็กมันจะมานะมันเป็นเป็นงานผานไถเนาะ ถ้าเหล็กมันมาหนาผมก็จะได้ปาด เพราะบางทีถ้ามันมาสมมติมาสามมิลกว่าเนี่ยผมต้องปาดจนเหลือสองมิลกว่านั่นแหละครับ เนาะเพราะว่าเราต้องปาดผิวสนิมผิวอะไรที่มันไม่สวยออกให้นะครับ ประมาณนี้ ด้ามแปดเหลี่ยมตัวนี้เป็นด้ามไม้พยุงนะครับตัวนี้ราคาเบสิกอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นด้ามไม้พยุงก็จะแพงกว่าหนึ่งร้อยบาทก็เป็น แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่า เล่มนี้แปดร้อยห้าสิบบาทถ้าเป็นไม้ประดู่ก็จะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาท อ่าตัวนี้ไม้ประดู่ ตัวนี้สองมิล อันนี้มันเป็นน้ำมันเทียนนะครับผมเคลือบไว้กันสนิมให้นะครับเวลาขนส่งไปนะครับ ด้ามไม้นี่ก็ ใช้หินเจียแต่งนะ ใช้หินเจียแต่งแล้วก็ แล้วก็มาฝนมืออีกทีหนึ่งให้มันให้มันเป็นเหลี่ยมตรงนะครับ ก็ไม่ได้ตรงเป๊ะนะครับตรงพอประมาณเพราะมันเป็นงานแฮนด์เมด งานมือนะครับ เข้ากาวก็ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ผมปาดปาดกาวนะครับรอยผมปาดกาวนะ แต่รูที่ใส่มันเป็นรูกลมๆรูดอกสว่านรูเล็กๆแต่ก็ปาดยาว เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยนะครับขึ้นอยู่ที่ด้ามนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ปังตอปลายแหลมนะครับ ด้ามจะใหญ่นะครับด้ามจะใหญ่กว่าพวกมีดเชฟเมื่อกี้นะเวลาเรากำมันจะได้แน่นมือเพราะมีดมันมีตัวเพราะมีดมันใหญ่นะ ตัวนี้แปดร้อยบาทนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นด้ามไม้พยุงก็เลยเป็นเก้าร้อยนะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับ แปดร้อยบาทจะเป็นด้ามไม้ประดู่นะสีแบบนี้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  แล้วแต่ว่าเราจะได้แบบไหนนะแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นไม้พยุงก็จะโทนนี้ แดงๆดำๆม่วงๆนะครับ ตัวนี้ เก้าร้อยบาทด้ามไม้พยุงนะครับด้ามไม้ประดู่ แปดร้อยนะครับอย่าลืมนะครับรวมส่งปลายทางนะ ช่วงนี้ผมเข้าให้ดีหมดทุกเล่มนะครับเพราะว่ามันเป็น เป็นสไตล์และเอกลักษณ์ของผมนะครับผมต้องเก็บช่วงนี้ดีเพราะนิ้วเราจะเข้ามา ผมไม่ต้องการให้มันมาเบียดนิ้วเราแล้วก็เจ็บนะครับ สันอยู่ที่สามมิลกว่าๆนะครับ น้ำหนักกำลังพอดีนะครับไม่ไม่ใช่ว่าเอาไว้สับ กระดูกขาหมูไม่ใช่นะครับเอาไว้ มันเป็นเหมือน อ่าสับได้ประมาณ ซี่โครงหมูซี่โครงไก่ทั้งนั้นเลยมีดผมได้ประมาณนี้นะครับ อ่าเพราะว่าถ้าถ้าถ้าจะถ้าจะสับหนักกว่านี้ มีดมันต้องหนักกว่านี้นะครับ แล้วก็ผมไม่ได้ทำมีดหนักผมทำมีดประมาณนี้จริงๆมีดตัวนี้ผมออกแบบมาผมไม่ได้ออกแบบมาหรอกผมทำขึ้นมาแล้วก็ เอาไว้ให้หั่นหั่นซอยฟักเนื้ออะไรอย่างนี้เท่านั้นเองนะครับหั่นเนื้อนะครับหั่น หั่นเนื้อหั่นผักผมให้ใช้งานประมาณนี้นะครับ เฉือนสับปลายอะไรอย่างนี้นะประมาณนี้นะครับ อ่าตัวนี้ก็สวยนะตัวนี้ก็สวย ตัวนี้อย่าลืมนะครับราคาเบสิกมันอยู่ที่ อ่าแปดร้อยนะครับถ้าเป็นด้ามไม้พยุงก็เก้าร้อยนะครับแค่นี้มีสองราคานะ อ่าตัวนี้ เป็นมีดแล่เหมือนพวกนี้เลยนะครับแต่ว่าท้องเล็กท้องนิ้วครึ่งนะครับเรียกว่า รุ่นท้องนิ้วครึ่งนะครับ อ่าตัวนี้เป็นรุ่นเจ็ดนิ้วครึ่งรุ่นสเปคตัวนี้เลยนะครับแค่ท้องมันท้องมันแฟบลงนะผอมนะ ตัวนี้ราคาเดียวกันเลย ราคาเท่าพวกนี้เลยเท่ามีดแล่รุ่นเจ็ดนิ้วเลยนะครับถ้า ไอตัวท้องนิ้วครึ่งอ่ะรุ่นหกนิ้วก็มีนะนะแล้วแต่สั่งสั่งเลยแล้วก็มันราคาเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าผมรีวิวให้ดูรูปร่างมัน นะครับตัวนี้ที่เห็นเลยก็เจ็ดร้อยบาทนะครับ รวมส่งแล้วนะครับไม่ใช่ว่าราคามีดอย่างเดียว ท้ายหยดน้ำนะครับ สันสามมิลหรือสี่มิลเดี๋ยวค่อยเลือกเอานะ <coughs> ผิวขาวผิวดำก็แจ้งได้นะครับราคาจะขึ้นลงห้าสิบบาทสำหรับมีดพวกนี้นะ ตัวนี้เจ็ดร้อยถ้าตัวนี้เป็นผิวดำก็จะ อ่าหกร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าตัวนี้เป็นด้ามไม้พยุงก็แปดร้อย อ่าด้ามไม้พยุงผิวดำก็เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ฟัน <laughs> แมงวันนี้รำคาญ อ่า เรามาดูพี่เบิ้มรุ่นใหญ่สุดของมีดแล่นะครับ มีดแล่ของผมใหญ่สุดเก้านิ้วนะครับดูมือผมนะครับดูมือที่ผมกำนะ ผมแอบเห็นว่าในในตัวจริงใหญ่กว่านี้อีกนะเดี๋ยวนะ ต้องต้อง นานาต้องคำนวณดูนะพี่ๆเดี๋ยวคำนวณดู นะประมาณนี้นะครับการตัดเนื้อชิ้นใหญ่ ตัดเนื้อก้อนใหญ่อะไรอย่างนี้นะเหมาะสมนะครับ เป็นสไตล์มีดแล่ก็คือมีดแล่เลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ไปสับกระดูกอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กระดูกหมูชิ้นใหญ่อะไรอย่างนี้ คือสับซี่โครงอะไรด้วยอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นสี่มิลทุกเล่มมันเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ แต่ว่ามันเป็นที่รูปทรงว่าเราชอบแบบไหนเราใช้งานตัดชิ้นเนื้อแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะเราใช้งานยังไงเราก็เลือกเอาว่า เราชอบแบบไหนตัวนี้แปดร้อยบาทนะครับ แปดร้อยนะครับสำหรับด้ามไม้ประดู่ผิวดำนะครับ ถ้าเล่มนี้เป็นผิวขาวก็แปดร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าเป็นด้ามพยุงก็เพิ่มอีกหนึ่งร้อยก็เป็นเท่าไหร่เก้าร้อยห้าสิบ นะครับแต่ถ้าเล่มนี้เป็นด้ามไม้พยุงผิวดำก็เก้าร้อยถ้วนนะครับราคารวมส่งปลายทางเรียบร้อยเลยนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ การทำงานเหมือนกันหมดทุกอย่างเลย สเปคเดียวกันหมดต่างกันที่รูปทรงเท่านั้น ส่วนตัวนี้เป็นยานากิบะ แปดนิ้วนะครับ รุ่นเล็กสุดของยานากิบะผมนะครับ แปดนิ้วนะครับ ดูที่มือผมเป็น เป็นหลักนะครับ ว่ามันประมาณไหนนะครับ มือผมก็ไซส์กลางๆนะครับ คอสแตนเลสนะครับ คอนี่อะไรนี่ผมก็เชื่อมเองหมด เป็นสแตนเลส มันมาสแตนเลสหนึ่งนิ้วนะครับ ผมก็บากแล้วก็เชื่อมเพื่อให้มันเล็กลงนะครับ ทุกๆชิ้นผมจะทำเองหมดนะครับ งานทั้งหมดนี้ผมทำคนเดียวนะครับ ก็จะมีแม่บ้านมาช่วยบ้างก็ ขัดผิวด้ามให้เรียบลงอะไรอย่างนี้นะ นิดๆหน่อยๆแต่งานหลักๆ ตั้งแต่เตรียมไม้เตรียมเหล็กทุกอย่างผมหมดเลยนะครับ อัดคลิปขายก็ใช่หมดนะครับ ถ้าผม งงๆเซ่อๆมั่งก็อย่าถือโทษโกรธผมเลยนะ เพราะบางทีก็เราใช้สมองมากมันก็จะเบลอๆไปบ้างนะครับ แต่ทุกอย่างก็ พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ช่วงนี้ผลไหมผมจะเข้านะครับ เอกลักษณ์ที่ดีๆของผมก็คือช่วงท้องนี่แหละครับ ที่ผมทำให้ดีนะครับ ผมทำให้ดีเพราะว่าผมคิดถึงว่าเวลานิ้วเข้าไปเนี่ยต้องไม่เจ็บ นะครับ ต้อง smooth ต้องรู้สึกดีในการใช้มีดนะครับ ส่วนไหนเข้าไปก็ดี ถ้ามีดมีตำหนินิดๆหน่อยๆก็นะครับ อย่า อย่าถือโทษโกรธกันเลยนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องมีบ้างนะ เพราะว่ามันเป็นงานทำมือแล้วก็ ทำด้วยตัวคนเดียวอะไรอย่างนี้นะ เครื่องมือเราก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ ขายมีดได้ก็ซื้อเครื่องมือนะครับ ใช้จ่ายในครอบครัวซื้อเครื่องมือนะครับ เก็บก็ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องเก็บ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นกับวันข้างหน้าของเรานะ เราต้องมี สำรองเพื่อที่จะก้าวต่อไปให้ได้นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นรุ่น สิบสอง นิ้วนะครับ เอ้ย ตัวนี้ผมบอกเลย แปดร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นด้ามไม้พยุงก็ เก้าร้อย นะครับ นะครับ อ่า เดี๋ยวตัวนี้ ตัวนี้ สิบสอง นิ้วนะครับ เป็นรุ่นยาวที่สุดของผมแล้วเป็นยานาจิบะ มันจะมีรุ่น สิบ นิ้วแต่วันนี้ไม่มีนะครับ มันไม่ มันไม่ได้มีใครสั่งก็เลยไม่ได้เอามาโชว์นะ ตัวนี้ สิบสอง นิ้วราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ เล่มนี้นะครับ รวมส่งเรียบร้อยเลยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ถ้าเล่มนี้เป็นด้ามไม้ประดู่ก็ลดลงมา หนึ่งร้อย นะครับ ก็เหลือ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะครับ รวมส่งปลายทาง มีประมาณไหม ปาดจนโลโก้จะหายแล้วนะครับ อ่า เขาด้ามประมาณนี้ คือด้ามไม่มีหลุดแล้วไม่ต้องห่วงด้ามหลุดเลยนะครับ ถ้าพวกนี้ใช้งานถูกวิธีไม่มีพังใช้กันหลายปีเลยนะ ใช้กันคุ้มหาเงินได้แบบ ถ้าสมมุติเราเป็น อ่า เราทำอาหารหรือทำเราหาเงินได้เยอะครับ มีดเล่มนี้เล่มเดียว อาจจะมองว่าพัน พันแพง แต่ว่าถ้าเราเอาไปใช้ทำงานเนี่ย คือมันหาเงินได้เป็นแสนเลยนะครับ กว่ามันจะหมดนะ ดีที่ไม่ดีบางคนเขาแบบ ฝีมือจัดๆเขาหาได้เป็นล้านนะครับ มีดเล่มเดียวนะครับ ส่วนใครชอบสะสมก็น่าจะได้เป็นเรื่องของความรู้สึกดีๆไปนะครับ เอาไปนั่งเช็ดนั่งมองนั่งใช้แบบเวลาเพื่อนมากันแล้วก็ไปหั่นเนื้อ หั่นอะไรกินกันแล้วก็มีความสุขนะครับที่ได้ใช้มีดคมๆที่เราชอบนะครับ มันก็จะเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท นะครับ ด้ามไม้ประดู่ จะเป็น หนึ่งพัน บาทนะ โอเค ก็ ผมก็รีวิวไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อตามเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เอ้ย ใช่ใช่ ข้าง ข้าง ข้างล่างวิดีโอนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่ มีดมีปัญหาไม่คมเนี่ยอยู่ที่บ้านนะครับ อ่า มีปัญหาเกี่ยวกับการเกี่ยวกับการใช้มีดที่บ้าน อ่า มันเป็นยังไง มันเสีย มันไม่ดียังไงก็ สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้นะครับ ผมก็ตอบให้ได้นะครับ นะครับ ไม่ใช่ทุกอย่างนะครับ แต่ว่าผมตอบให้ได้แน่ๆเลย นะครับ แต่ถ้าผมไม่รู้ผมก็จะบอกไม่รู้นะครับ ผมต้องขอโทษด้วยตรงนี้นะครับ เพราะว่าคนเรามัน ไม่สามารถที่จะรู้ได้ทุกเรื่องนะครับ ไม่สามารถรู้ได้เรื่อง แต่ละคนก็เก่งไปคนละแบบนะ ช่างแต่ละคนก็จะมีลายเส้นลายมือคนละแบบนะครับ ลายเส้นก็เหมือนกับลายของงานเนี่ย ลายงานเขาไปแบบนึง คนนึงก็เป็นแบบนึง ได้แค่คล้ายแต่ไม่เหมือนนะครับ อ่ะ ส่วนใครที่กำลังอยากจะมีอาชีพการทำมีดก็สอบถามผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ เพื่อเป็นการ ส่งเสริมให้ได้ก้าวเดินต่อไปนะครับ เพราะว่าคนที่ ตกงานหรือไม่มีงานนี่น่าเห็นใจที่สุดนะครับ แย่ครับ เพราะ ก่อนหน้านี้ผมก็แย่นะครับ อย่างที่ มีหลายๆคนติดตามผมมาเขาจะรู้ว่าเออ ผมจะเล่าแบบมันจะแย่ๆ เออ กว่าเราจะได้ขายกว่าเราจะอะไรอย่างนี้มัน มัน มันลำบากนะชีวิตที่เราไม่มีงานทำลำบากมาก โอเค เดี๋ยวมันจะหลุดออกทะเล ยังไงก็สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ มีดนี่เป็นมีดwittawatนะครับ ช่างนี่ชื่อช่างwittawatนะครับ หรือว่าเรียกว่าช่างคลาสก็ได้ เพราะผมชื่อคลาสสิกนะครับ โอเค ผมก็ขอลาไปเท่านี้นะครับ นะนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ